คุณหญิงสุดารัตน์โพสต์คลิปพิธา เผยแคปชั่นสั้นๆไม่กี่นาที คนดูเป็นแสน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ออกมาโพสต์คลิปนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับเผยแคปชั่นสั้นๆแต่สุดกินใจ คนแห่ดูเป็นแสนในไม่กี่นาที วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและมีมติตามเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยต่อมาพิธาได้กล่าวยอมรับคำสั่งศาลกลางที่ประชุมร่วมของรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองว่ารับทราบคำสั่งและจะปฏิบัติตามจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นขออำลาประธานรัฐสภาจนกว่าเราจะพบกันใหม่ฝากเพื่อนสมาชิกในการใช้รัฐสภาดูแลพี่น้องประชาชนผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมและถ้าประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปเมื่อกล่าวจบพิธาถอดบัตรประจำตัวสสของตัวเองวางลงบนโต๊ะจับมือกับเพื่อนสสพร้อมชูกำปั้นท่ามกลางสสพรรคก้าวไกลทั้งหมดที่ลุกขึ้นยืนปรบมือให้และสสพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่เข้ามาให้กำลังใจก่อนที่พิธาจะเดินออกจากห้องประชุมโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ถ่ายคลิปวินาทีดังกล่าวพร้อมเผยแคปชั่นสั้นๆแต่ได้ใจความว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปทำให้คลิปดังกล่าวมีคนเข้ามาดูกว่าเกินแสนครั้งและรีทวิต